แต่ง2 ปีมีงานทุกวัน จนต้องขอพักบ้านใหม่น้ำฝนพัชรินทร์ได้สามีดีซื้อไว้ให้พ่อแม่ใช้ชีวิตอยู่สุขสบาย เรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานสำหรับน้ำฝนพัชรินทร์ศรีวสุภิรมย์เข้าวงการบันเทิง จากการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี คศ 2003 ด้วยการรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เริ่มแสดงละครเรื่องแรก กับทางช่อง 7 เรื่องรักได้ไหมถ้าหัวใจไม่เพี้ยนของค่ายดาราวิดีโอและเป็นที่ทราบกันดีว่าน้ำฝนพัชรินทร์ได้มาคบหาดูใจกับพิธีกรหนุ่มอาร์มพิพัฒน์วิทยาปัญญานนท์ซึ่งปัจจุบันทั้งคู่คบหาดูใจกันมานาน และได้เข้าพิธีแต่งงานโดยจัดพิธีตามประเพณีไทย ท่ามกลางบรรยากาศโรแมนติกอบอวลด้วยความรัก และมีคนในครอบครัวและเพื่อนๆรวมไปถึงผู้ใหญ่ในวงการที่เคารพนับถือ มาร่วมแสดงความยินดีอย่างอบอุ่นต้องบอกว่าทำเอาหลายๆคนต่างเชียร์กันยกใหญ่เมื่อน้ำฝนพัชรินทร์เตรียมทำลูกแฝดหลังแต่งงานยังไม่มีวี่แววมีทายาทและล่าสุด เธอนั้นก็ได้โพสต์รูปภาพระบุข้อความว่าขั้นตอนสุดท้ายก่อนเจอกับเด็กน้อย ป๊ากับมียังตัดสินใจกันอยู่เลย จะเจอเด็กน้อยกี่คนดีนะ และหลังจากประกาศขายบ้านหลังเดิมแล้วน้ำฝนพัชรินทร์ศรีวสุภิรมย์ก็ออกมาโพสต์ภาพบ้านหลังใหม่ของคุณพ่อคุณแม่ซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ใกล้กับเรือนหอของเธอกับสามี อาร์มพิพัฒน์โดยบ้านหลังใหม่นี้จากอินสตาแกรมอาร์มพิพัฒน์ก็ได้ออกมาอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับการออกแบบบ้านให้กับคุณพ่อ คุณแม่ของภรรยาโดยมีรายละเอียดว่าคุณภรรยาอยากชวนคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ใกล้ๆเผื่อวันที่มีเจ้าจิ๋วจะได้มาฝากดูแลให้ใกล้ชิดกันมากๆ พอตัดสินใจได้ ก็เป็นหน้าที่สามีละครับจัดแจงออกต่างเอ้ยออกแบบ เพื่อให้ได้บ้านที่ผู้อยู่มีความสุข เริ่มกันที่หน้าบ้านก็ต้องเติมหลังคาจอดรถครับต่อเติมสักนิดเพราะเมืองไทยเรามีแค่หน้าร้อนร้อนมากและร้อนแฉะ ฝนตกบ่อยเพื่อรับมือกับทุกสภาพอากาศแดดฝน เพิ่มร่มเงาแถมได้พื้นที่ใช้สอยมากขึ้น ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ